เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeroXDee Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาปองของเมเลโอเลโอนากันนะครับผม ก็วันนี้เรามีงบประมาณอยู่ประมาณ 300 กว่าใบนะครับผม อ่ะ เราก็ กดไปเลยครับผมจังหวะนี้ยังไง ประตูทองชุดสวยด้วย ลืมตาหรือเปล่า โอ้โห สวยเลยลุงแก่ลุงแก่ อุ้ย มาครับผม เป็นการ์ดขอร้องละ ขอตัวก่อน หรือว่าการ์ดก็ได้ตอนนี้ เซเก้ก็มา ไอ้นี่ไม่เอา การ์ดหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ โอ้โห มาแล้วครับผม ฉันจะเคี่ยวกล่ำพวกแกเอง นี่ไงครับมาแล้วครับผม เมเรโอเลโอนาเวอร์มิเรียน นะฮะอาเจของเรานะฮะ มาแล้วครับ10โลแรกไม่น่าเชื่อ มาได้ยังไง โอ้โห ไปครับ ครั้งต่อไปครับผม ชุดสวย ลืมตาหรือไม่ปึ๊บ โอ้โห ไม่ลืมตา เขียวกล้ำเลยจังหวะนี้นะฮะ <laughs> โอ้โห บาดใจจริงๆช็อตนี้ ประตูทองอีกแล้ว แต่ชุด โอ้โห ชุดอะไรวะเนี่ย มันจะมาดีแค่แบบ เอ๊ะโลแรกไม่ได้นะ จังหวะนี้ครับผม กดไปเลย ชุดไม่สวยอีกแล้ว โอ้โห ลืมตาไหม ไม่ลืม What the fuck โอ้โห ช็อตจะเกลือก็เกลือนะเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้มา1ตัวแล้วครับผม ประตูทองด้วยจังหวะนี้ ชุดสวย ตาแก่ลืมตา โอ้ มาแล้ว ทองแตกไหม แตกไหม ไม่ครับผม มาแค่หนึ่ง จังหวะนี้ ตากระแตนหรือเปล่า โอ้โห มาทำไมอ่ะ มาทำไม โอ้ย ไอ้ตะกะแตนเอ้ย นะฮะ มาแค่โลแรกโลเดียว จังหวะนี้ประตูทองชุดสวยนะครับท่านผู้ชม ลืมตาไหม โอ้โห ตามบอดเลยไงวะ โอ้โห หายไปไหนครับเนี่ย เจ๊ของเรา ซัดไปเลยครับผม ช็อตต่อไปประตูทอง โอ้โห เรียบร้อย กดข้ามจังหวะนี้มาเฉย ม่วงหนึ่ง กดข้ามไปเลยครับ เพื่อไม่การ ซัดไปต่อครับผม ไม่รอรีไม่รีรออะไร ชุดสวยด้วย ลืมตาไหม ลืมตาอีกแล้ว โอ้โห เชื่อ ขอร้องล่ะ เมเลโอ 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 การก็ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห นึกว่าลาเดสแล้ว อะไรครับ ลาเดสปะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ เสียววูบเลยกู ไม่ใช่ครับผม มาหรือยังมาหรือยัง การหรือเปล่าการหรือเปล่า โอ้ โอ้ยการ์ดก็มาหน่อยโอ้โห จังหวะนี้เป็นแค่สามัญชนอย่ามาบังอาจคุยกับฉัน มาทำไม กูไม่ได้อยากไปมึงกูมีแล้วโอ้ย นะซัดเลยครับผมจังหวะนี้ ชุดสวย ประตูทองด้วยยังไงตาบอดอีกแล้วนะฮะนี่ก็จิ้มตายทีหรอกไอ้แก่ นะ จะฉากจะหลุดเลทก็หลุดเลทยับเลยนะ ไปแล้วประตูทองด้วยชุดสวยด้วยอ่ะไม่มาก็คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ นั่นไงนั่นแหละ ไม่มานะ ขอทีเธอว่ะ นะเมโลน่าขอแบบ ทั้งทีก็มาทั้งทีก็แบบ ขอในการันตีเดียวได้เลยป่ะ ประตูทองด้วยครับโอ้ชุดกำมากนะ โอเค เรากดไปต่อ ปึ๊บ ชุดสวยประตูทองแต่ไม่มี <laughs> แต่ไม่มี จังหวะนี้จัดไปครับโลที่140ยังไงชุดสวยด้วยอะเดก็ลืมตาไปหนึ่งสเต็ปครับ แตกไหมแตกไหมแตกไหมโอ้ไม่แตก ข้ามเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บมาแล้วผม ฉันจะเคี่ยวกล่ำพวกแกเองมาแล้วผมอาเจตัวที่2ฮะก็ตอนนี้ก็เป็น1ดาวแล้วนะ อย่างน้อยในการันตีนี้เราก็ได้3ตัวถ้ารวมการันตีเปิดมาประตูทองด้วยชุดสวยด้วยยังไง ลืมตาเอะ <laughs> แตกไหมแตกให้ทีเลยว่ะ โอ้มันไม่แตกให้เลยวะ อยากได้หลายอ่ะอยากได้หลายๆอันน่ะ ข้ามเลยฮะ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอดโอ้โหละไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ มาร์ท มาทำไมเนี่ย ไม่เอา ไปครับซัดไปกันต่อประตูทองชุดสวยอีกแล้วตามสเต็ป ปึ๊บ ไม่ลืมตา ไม่ลืมตาแถมหลุดเลทเยอะซะด้วย ก็นะ <coughs> แล้วก็ปั้งไปเลย จังหวะนี้ ไม่มี เกลือโอ้ย แล้วก็บังไปอีก สงสัยการันตีนี้เราไม่มีดวงแล้ว ปึ๊บอีก20โลสุดท้ายครับ ออกไหม จะออกไหมจะออกหรือไม่ บัวปูลืมตาด้วย ก่อนการันตีครับ มาอีกไหมใจเมเลโออู้แตกสาม แตกสามครับทุกผู้ชม เข้าโนไปเนี่ย โอ้ไม่ใช่โอเคโอเค จังหวะนี้มันต้องมีสักตัวแล้ววะนี่ไงมาแล้ว มาแล้วนี่ไงโอ้โห ก่อนการันตีก็มาว่าเฮ้ย สุดยอดนะครับ ที่เหลือขอการ์ดได้เปล่าขอการ์ดเจ๊เหอะยังไม่ได้ การ์ดกูยังไม่ได้ กูขอดีวะ ขอในการันตีเดียวไม่ได้หรือไงโอ้โห นี่ไงอย่ามาใกล้กว่านี้นะ เจชาลอตมาทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับในโลนี้เราก็ยังได้เนาะก็ไปกันต่อโลสุดท้ายการันตีนะ การันตีก็นั่นแหละขอแตกได้เปล่า ขอแตกขอแตกแตกสอง แตกสองสยองขวัญไป ปุ๊บนั่นไงครับตามที่พูดเลยนะ ก็เจ๊หนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ อะไรไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นเจ๊หรือเปล่า ก็ขอให้เป็นเจ๊อะไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา การ์ด การ์ดหรือเปล่า ปุ๊บไม่ใช่ครับ โอเคนึกว่าลาเดสการ์ดมาการ์ดโอ้เขียว
そういった歪みから我々は生まれたんだ。
จังหวะนี้ โอ้
その歪みを正すためにね。
ใครวะ ลีดเหรอโอ้
奴らの魔眼の。
มึงอะเกิดมาเพี้ยนมากเลยเนี่ยกูไม่อยากได้มึงมึงเกิดมาทำไม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีก 11,000 เพชรนะก็ โอเคเราก็จะไปกันต่อในโลถัดไปกันเลยนะครับผมเปิดไปครับผมจังหวะนี้ปั้ง ประตูทอง ชุดไม่สวย นั่นแหละ ไม่เป็นไรเราก็ซัดไปกันต่อครับเรามีเพชรเหลือเพชรเหลือ10,000ประตูทองชุดสวย ลืมตาทีเถอะลืมตาปั้งอ้าปากจังหวะนี้ แตกไหมแตกไหมแตกไหมแตกสองโอ้ยแตกสองสยองขวัญมึงอ่านมาดึงจะใครวะ ไอ เวโต้เวโต้สามตา ผมยังไม่เคยได้อ่ะไม่เป็นไรโอ้ยได้เจด้วย เดี๋ยว ไปกันต่อ ประตูทองชุดไม่สวย แล้วก็เขียวที่ เยอะซะเหลือเกิน ไม่เป็นไรกดข้ามมาเลยไม่สนใจแล้วนะฮะนะ ถ้าไม่ได้การ์ดก็คือเล่นยากเลยนะครับเนี่ย ประตูทองชุดสวยด้วย ลืมตาอ้าปากครับผม โอเค เราจะได้การ์ดไหมนะ ไปลุ้นกันนะ เพราะว่าต้องการ การ์ดมันมากๆนะ เพราะว่าถ้าไม่มีการ์ดนี่คือแบบก็เหมือนตัวแบบ ที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้นะฮะ การ์ดมันสามารถแบบเปิด mana skin ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมทั้งทีมเนาะ อ่ะแม่มดปะเนี่ยนั่นไงแม่มดแน่นอนนะฮะ แล้วเราก็ไปกันต่อครับผม10 โล จังหวะนี้เปิดมาโอ้โหเริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้วจังหวะนี้อีก 4,000 เพชรครับ เราหวังว่าเราจะได้การ์ดนะ ประตูทองชุดสวยคุณลุงครับ ลืมตานั่นไง ตาไปไหนตาไปไหนลุง โอเคไม่รีรอไปกันต่อดีกว่า เราหวังแค่การ์ด จะเพชรพอปะวะเนี่ยประตูทองชุดสวย ลืมตามาแค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละนั่นไงมาแล้ว การ์ดครับผมเชื่อว่าการ์ดจะมาใน roll นี้นะครับแตกอีก2โอ้โห ต้องทั้งการ์ดทั้งตัวแหละจังหวะเนี้ย เห็นในกลุ่มเคยแบบได้กันยับเลยเราขอบ้างว่ะการ์ดนะมาดิ <laughs> การ์ดเถอะ นั่นไง โอ้ในที่สุดก็ได้การ์ดเมเลโอเลโอนาแล้วนะครับก็โอ้โหนึกว่าได้การ์ด2ไอชิบหายการ์ดเวโต้มาทำไมเนี่ย โอเค ไหนๆเราก็ได้ครับเปิดเล่นๆแป๊บ1 10 โลแตก2ซะด้วยไง ได้ใคร ได้เวโต้มา <laughs> นะครับก็ หมดแล้วนะครับเพชรก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่า ผมได้มา กี่ดาวกี่ตัวนะครับได้กี่เศษนะครับ การ์ดใส่ไปเลยครับ นึกว่าจะไม่มีการ์ดซะแล้วนะ โอเคได้อัพเศษมา4นะครับค่อยยัดไป1ก็ได้นะครับผมก็จะได้ประมาณ5ดาวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวเจ้าเมเลโอเลโอนานะครับผมก็มารีวิว5ดาวนะครับการ์ดน่าจะ3ดาวเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับผมก็คลิปนี้ครับขอบคุณครับไว้เจอกันนะผม